ธอพารวยครับ งวดที่แล้วให้มาครับสอง สี่ ห้าครับ ตัดเล่นสองตัวเข้าที่ห้าสองครับ แล้วก็หลักร้อยมาที่แปดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มือนี้ครับ วันที่เก้าสิงหาคมสองห้าหกแปดครับ มือนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยครับ ชุดบนครับผม หลังจากที่ผมลงชุดล่างไปแล้วครับผมเนาะเพิ่นส่งชุดบนมาให้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ มาดูชุดบนงวดที่แล้วของพี่ทอพารวยดีกว่าครับ หลักร้อยครับแปด สอง สามครับผมเนาะมาที่แปดนะครับ เลขออกแปดห้าสองครับผมเนาะนี่ครับ ชุดสามตัวกับไหมาสอง สี่ ห้าครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวก็เข้าที่ห้าสองนะครับตัดเล่นสองตัวเข้าที่ห้าสองครับนี่ครับ ส่วนชุดล่างครับงวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะให้เก้าครับให้ไม่ใช่เก้ากับศูนย์เด่นที่ศูนย์ครับผมเนาะนี่ครับ เลขออกห้าศูนย์ครับก็ถือว่าเลขวิ่งเข่าครับผมเนาะเลขเพิ่นก็ถือว่าเข่าบ่อยมากครับผมของพี่ทอพารวยนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับงวดที่ว่าออกเก้าหนึ่งนะครับเพิ่นให้มาเก้าหนึ่งลางเม็ดเดียวครับผมเนาะแล้วก็สองศูนย์ก็ตรงๆงวดถัดไป แล้วก็เลขออกสามศูนย์เก้าเพิ่นให้เก้าศูนย์สามแล้วก็เจ็ดแปดลางครับผมเนาะถูกทั้งบนทั้งล่างครับผมเลขเพิ่นก็ถือว่าหาหกงวดหลังสุดนี่จับคู่เข้าประมาณสี่งวดครับผมเนาะไม่เข้าแค่สองงวดเองนะครับจับคู่ครับแต่ว่าเลขวิ่งเลขติดนี่ก็ถือว่าเดินดีครับผมเนาะของพี่ทอพารวยนะครับ ล่างครับของพี่ทอพารวยครับงวดนี้ให้มาครับ ล่างเด่นที่หกครับหลักสิบล่างครับหก สอง สามครับ หลักหน่วยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับล่างครับหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ครับแล้วก็สอง สี่ สาม หนึ่งครับเน้นที่หก หนึ่ง หก สองครับของพี่ทอพารวยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะเป็นชุดบนครับเป็นชุดบนของพี่ทอพารวยนะครับ ชุดบนของพี่ทอพารวย ของพี่ทอพารวย พี่ทอพารวยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผมเนาะพี่ทอพารวย โอเคเจอแล้วครับผมเนาะ เดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งก่อนครับผมเนาะ นี่ครับงวดที่ออกเก้าหนึ่งครับผมนี่ครับ เพิ่นให้มาเก้าหนึ่งล่างเม็ดเดียวครับผมนี่ครับ ล่างเก้าหนึ่งเม็ดเดียวครับเลขออกล่างเก้าหนึ่งตรงๆนะครับ แล้วก็งวดที่ออกนี่ครับให้เบิ่ง สองศูนย์ล่าง ไหนเอ่ย อันนี้มาหลักร้อยนี่ สองศูนย์ล่างกับตรงๆครับผมเนาะ แล้วก็มาเข้าที่ นี่ครับ ให้เก้าศูนย์สามเลขออกสามศูนย์เก้าแล้วก็ล่างเจ็ดแปดครับผมนี่ครับของพี่ทอพารวยนะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามครับผมเนาะ ชุดล่างได้ไปแล้วคลิปนี้เป็นชุดบนครับ นี่ครับ สามตัวบนรัฐบาลไทยครับนี่ครับ บนเด่นสอง รองแปดหลักร้อย มี แปดมีเจ็ดมีสอง จับคู่หกสองเจ็ดสองเก้าสองแล้วก็อะไรเนี่ย หกเจ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับขยายก่อน ใช่หกเจ็ด ชุดสามตัวมี แปดหกสอง เจ็ดหกสอง สองหกสองครับ นี่ครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับของพี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวย ชุดบนนะครับชุดบน หลังจากที่ผมลงคลิปล่างไปครับ วันนี้มาลงชุดบนครับของ พี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวยครับ บนครับ สองกับแปดครับ เด่นที่สองนะครับ หลักร้อยครับหลักร้อย หลักร้อย มี แปด มีเจ็ด มีสองครับเน้นที่แปดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ส่วน จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้ มี หก สอง เจ็ดสอง เก้าสอง แล้วก็หกเจ็ดครับ นี่ครับ ชุดสามตัวชุดสามตัวมีสามหางครับมี แปดหกสอง เจ็ดหกสอง สองหก สองครับ ก็ถือว่า บนหลายตัวครับผมเนาะสี่คู่ครับผมแต่ว่า ชุดสามตัวมีสามหางครับ นี่ครับ เน้นที่แปดหกสองแล้วก็หกสองนะครับของพี่ทอพารวยนะครับ เน้นที่แปดหกสองแล้วก็หกสองครับ มาครับผมเนาะ เน้นที่หกสอง แปดหกสอง สิบหกทับ แปดทับหก แปดครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมมานี่ มาแคปหน้าจอนะครับ นี่ครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ เดี๋ยวสะท้อนแสงไหม โอเคโอเคอ่ะ แคปหน้าจอครับผมเนาะชุดบนครับชุดบน เด่นที่สองรองแปดหลักร้อยแปดเจ็ดสองเด่นที่แปดครับ ชุดสองตัวมีหกสอง เจ็ดสอง เก้าสอง หกเจ็ดเน้นที่หกสองแล้วก็ชุดสามตัวครับแปดหกสอง เจ็ดหกสอง สองหกสองครับเน้นที่แปดหกสองครับของพี่ทอพารวยนะครับชุดบนครับผมเนาะ แล้วก็มาแคปหน้าจอความกันเลยดีกว่ากับชุดล่างครับ ชุดล่างครับผมเนาะอ่ะมาทั้งสองแผ่นเลย นี่ครับ อ่ะแคปหน้าจอครับผมเนาะ ทั้งชุดบนทั้งชุดล่างของพี่ทอพารวยนะครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กด ฝากกดติดตามครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะว่าผิดว่าถูกครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ